ขอขอบพระคุณมากๆที่ให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยมารอนะคะ ก็เดี๋ยวเชิญพี่แป๊ะนะคะสองข้างทาง
ล่องเรือ ที่อยุธยาค่ะวัดพนัญเชิง
ครับอันนี้มันไม่ค่อยดีนะ ครับขวามือนะครับอันนี้ป้อมเพชร นะครับป้อมเพชรเนี่ยมันเป็นป้อม ปืนนะครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นป้อมปืนใหญ่ นะครับเราสำหรับดูเมื่อก่อนไม่มีตึกไม่มีอะไรสูงๆก็จะมีทั้งปืนใหญ่มีทั้งกล้องส่องข้าศึกมาทางเรือไหมนะครับฝั่งนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับก็คือเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับอยุธยาเนี่ยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองหลวงถึง 417 ปีนะครับ เพราะเราอยู่ในเกาะ มีแม่น้ำล้อมรอบนะครับเมื่อกี้ที่เรืออยู่เมื่อกี้เนี่ยนะครับตรงวัดพนัญเชิง
เฮ้ยอย่าไปนะลูกอย่าไปออกมา
ขณะนี้เรากำลังขึ้น นะครับขึ้นเหนือล่องเจ้าพระยาขึ้นเหนือเราจะเห็นเรือ
เหรอ หนูไม่ตัวเล็กๆนะ
นะครับเนี่ยเรือส่งขายสินค้านะครับเรือขายทรายนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าหลายบัสนะครับถ้าส่งรถบรรทุกทำให้รถติดรถอะไรต่างๆนะครับนี่เข้าไปทางเรือก็ไปกรุงเทพมหานครเอาทรายไปขายนะครับล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะครับล่องแม่น้ำเจ้าพระยาไปแล้วเราก็จะล่องขึ้นไปนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเมื่อกี้ที่พูดไว้ว่าเป็นเกาะจะมีแม่น้ำสามสายเจ้าพระยาป่าสักลพบุรีขณะนี้เราอยู่ที่ เจ้าพระยานะครับแล้วเราก็ เดี๋ยวให้น้องเอาผ้าใบขึ้นได้ไหมจะได้เห็นสองข้างวัดนางกุยนะฮะเนี่ยแหละครับมันก็มีความประวัติศาสตร์นะครับอยุธยาบ้านผมโชคดีนะครับผมมีประวัติศาสตร์นะครับผมไม่ต้องไปสร้างบางที่เขาต้องไปสร้างนะครับบ้านผมมีทุกอย่างมีทั้งวัดวาอารามนะครับแล้วจะมีความเป็นอยู่เนี่ยท่านโชคดีท่านวิ่งเส้นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเห็นความเป็นอยู่ของเราสามศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธที่เราเห็นวัดนะครับแล้วเดี๋ยวจะเห็นโบสถ์เขาเรียกมัสยิดนะครับแล้วก็โบสถ์คริสต์นะครับโบสถ์คริสต์นะครับที่เราดูหนังอเจ้านะครับที่ย้อนรอยนะครับเมื่อเช้าที่เราก็ไปกันมานะครับวัดชัยวัฒนารามเดี๋ยวไปใกล้ๆแล้วเราก็จะพูดอีกทีเรื่องประวัติศาสตร์ของวัดชัยวัฒนารามนะครับท่านจะเห็นนะครับความเป็นอยู่บ้านของคนนะฮะก็คล้ายๆกันอยุธยาสุพรรณ เราจะเป็นบ้านสูงๆนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ย น้ำมันมาทุกปีนะครับที่เขาบอกว่าคนอยุธยาคนสุพรรณไม่ต้องดัดจริตนะครับน้ำท่วมทุกปีนะครับเพราะการเมืองมันมามันทำให้พวกเราดัดจริตก็ไปบอกว่าน้ำท่วมจริงๆมันไม่ได้ท่วมมันเป็นฤดูกาลนะครับน้ำต้องเข้าบ้านต้องสูงนะครับเรืออยู่ข้างล่างนะครับที่เราเห็นในเกาะเมืองเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับเมื่อก่อนบ้านต้องเป็นแบบนี้นะครับแต่พอน้ำไม่ท่วมหลายปีเขาก็เลยนำไปสร้างชั้นล่างนะครับพอน้ำท่วมเสร็จรัฐบาลก็ดันเสือกเยียวยา พอเยียวยาปุ๊บคนไทยติดนิสัยครับกูสร้างแม่งรอน้ำทุกปีเพราะรู้ยังไงก็ท่วมใช่ไหมฮะคือสร้างรอน้ำท่านจะเห็นรอยคาบน้ำ นะครับรอยคาบน้ำถ้าคาบข้างบนนั้นเรื่องปกตินะครับถ้าปี54นะครับมันเป็นหลังคาปูนหลังคานะครับเนี่ยนะครับเป็นหลังคา สมัยโบราณในอดีตนะครับผมเพิ่งอายุ36 ปีเอ้ยไม่ใช่63 ปีนะครับเราจะเห็นเป็นเรื่องปกตินะครับ บอก36 ปกตกใจนะฮะ666เขียนผิดนะฮะ63นะครับเนี่ยเป็นเด็กๆเราก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับน้ำเนี่ยทั้งวัดเนี่ยท่านจะมองเห็นครับผมพยายามจะให้เห็นภาพชัดๆอย่างวัดที่เราจะเห็นเนี่ยนะฮะวัดขุนนะครับวัด ครับไม่เป็น วัดบางขุนพรหมนะครับวัดขุนพรหมสมัยก่อนเป็นบางขุนพรหมเดี๋ยวนี้กลับมาเป็นขุนพรหมเนี่ยนะครับเราจะเห็นคราบน้ำสมัยก่อนการน้ำขึ้นไปเป็นเรื่องปกตินะครับที่ท่านสงสัยปี54ปี54เนี่ยมันขึ้นเลยตลิ่งไปอีก2 เมตรมันถึงได้ท่วมเพราะมันท่วมเกินปกติในถ้าเมตรเป็นเรื่องปกติ มีที่เดียวนะครับคือวัดพนัญเชิงของเราเมื่อกี้เนี่ย มีที่เดียวที่น้ำไม่ท่วมวัดพนัญเชิงนะครับเพราะหลวงพ่อมีเงินพันกว่าล้านนะครับหลวงพ่อพระประธานในโบสถ์มีเงินพันกว่าล้านหลวงพ่อเจ้าวาดก็เลย บอกผู้ว่าไงก็ได้ไม่ให้น้ำท่วมนะครับผู้ว่าก็เลยเบิกวันละ10 ล้าน10 ล้านนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับก็ถือว่าเป็นการป้องกันอย่างดีเนี่ยนะครับวัดขุนพรหม ก็จะมีเนี่ยเรือข้ามท่านเห็นไหมครับสมัยก่อนเนี่ยคนจะขี่จักรยานมาทุกวันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับมีเรือ ข้ามเรือ4 บาทเดี๋ยวนี้10 บาทแล้วมั้งนะครับแต่ข้ามเรือ เนี่ยนะครับร้านอาหารนะฮะที่ดังที่สุดในอยุธยาเนี่ยร้านนี้แหละครับเนี่ยร้าน ทองนะครับใส่ทองทุกวันนี้เจ้าของร้านเป็นประธานหอการค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับสวยด้วยเก่งด้วยนะครับ นะครับเนี่ยแหละครับในความเป็นอยู่นะครับเราก็จะล่องเดี๋ยวเราจะผ่านบ้านตะโกงพุทธานะครับเจ้าของหนังสือคู่สร้างกุศล นะครับเนี่ยคู่สร้างกุศลนะครับวัดที่ท่านเห็นอยู่ตรงเห็น ลำไรลำไรนั่นนะครับเจดีย์พระปราง นะครับพระปรางอันนั้นคือวัดพุทธไทยสวรรค์ นะครับวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยใครก็รู้จักไปทั่วโลกนะครับภาษาฝรั่งเขาเรียกสวอชนะครับก็คือดาบหรือกระบี่นะครับก็คือสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์นะครับโด่งดังไปทั่วยุโรปและก็อเมริกานะครับและวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยนะครับเป็นวัดที่มีตำนานสมัยก่อนนะครับคนเราก็จะฝึก นะครับจะฝึกดาบฝึกอะไร ก็ต้องไปฝึกที่วัด พุทธไทยสวรรค์ สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงนะครับเขาเปรียบเทียบว่าวัดนี้ก็คือโรงเรียนทหาร นะครับใครจะมาเป็น ทหารในอยุธยาถ้าผ่านสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์นะครับ เขาก็จะรับเป็นทหารทันที นะครับใจเย็นๆไม่เป็นไรนะครับอันนี้ซ้ายมือนี่ที่ผ่านกำลังผ่านที่ขวามือเนี่ยอันนี้เป็นท่าเรือนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสร้างมา 20 ปีแต่ไม่ได้ใช้นะครับก็สร้างไว้อย่างนั้นนะครับใช้งบประมาณไปเล่นๆสนุกสนานกันไปสร้างเสร็จไม่ให้ใช้เรือก็เลยด่าแม่เอานะครับไม่ว่ากันนะครับนี่เรือที่เห็นนี่นะครับเรือลำใหญ่นี่นะครับเรามีทั้งหมด30 กว่าลำนะครับคุณเต้นายกเมื่อเช้าเนี่ยนะครับเป็นประธานชมรมเรือด้วย เจ้าของเรือด้วยหลายลำนะครับก็เห็นใจนะครับช่วงโควิดนะครับท่านจะเห็น3 ปีที่ผ่านนะครับแย่ไปหมดนะครับไม่มีเงินบูรณะไม่มีเงินอะไรต่างๆนะครับแต่ตอนนี้พวกเรากลับมานะครับมาช่วยกันแชร์นะครับมาช่วยกันแชร์ช่วยกันอะไรต่างๆเรือ นะครับอันนี้นะครับการกิตินะครับบ้านของนายกเมื่อเช้านี้นะครับเป็นเจ้าของเรือนะครับเขาก็จะไปแบบนี้ นะครับท่านเห็นความเป็นอยู่นะครับเนี่ยเราก็จะผ่านไป นะครับที่สองฝั่งนี้ราคาไม่เท่ากันนะนายกอยากจะซื้อฝั่งนี้ก็ไร่ละ20 ล้าน นะครับถ้านายกจะซื้อฝั่งนี้ก็ไร่ละ6 ล้าน นะเพราะอันนี้มันในเมือง ในเกาะเมือง แต่ที่พูดเนี่ย20 ล้านมันมีโฉนด นะครับเพราะวัดอยุธยา เกาะเมืองเนี่ยมีโฉนดน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นที่วัดที่ราชพัสดุนะครับที่ของหลวงว่ากันเถอะแต่ถ้ามีโฉนดก็ไม่ต้องกลัวราคา นะครับแล้วก็เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ ไม่มีปัญหาเพราะว่า มันจะถูกเพราะเขาบอกว่าการคมนาคมสมัยก่อนมีสะพานเดียวคือสะพานปรีดีใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีสะพานเอกาทศรถสะพาน